ตอนนี้นะคะหนุนก็พามาที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตพระนครในกรุงเทพมหานครนะคะ ก็นะคะวัดราชบพิธนี้นะคะเป็นวัดอารามหลวงสุดท้ายนะคะของ ราชวงศ์จักรีนะคะ ซึ่งรอบๆอุโบสถนี้ก็จะประกอบไปด้วยกำแพง ที่เป็นกระเบื้องเบญจรงค์นะคะ ก็คือรอบโบสถ์รอบอุโบสถเลยค่ะ วัดราชบพิธนี้นะคะก็ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้ทรงสถาปนาขึ้นในปีพุทธศักราช 2412 นะคะ คิดว่าจะเป็นที่ที่แบบปิดไว้หรือว่าไม่ให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย แต่ว่าที่แห่งนี้นะคะก็ ประชาชนนะคะทุกคนสามารถเข้าถึงแล้วก็ไปเยี่ยมชม เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน ก็ตอนนี้นะคะหนุนได้มาอยู่ที่สุสานแล้ว ฟังดูเหมือนน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ว่า สวยงดงามจริงๆค่ะ เพราะว่าที่แห่งนี้นะคะเป็นที่เก็บ อัฐิของเชื้อพระวงศ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะ ก็จะมีพระสนม ต่างๆนะคะ หลายพระองค์ก็จะมีชื่อ บอกนะคะว่ามีใครบ้าง แต่ละที่นะคะก็จะมีบอก เยอะมากเลยค่ะ ที่ไปอ่านมาที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาค่ะ เขาบอกท่านอยากให้เชื้อพระวงศ์ต่างๆนะคะ ได้อยู่ร่วมกัน แบบอยู่ใกล้ชิดกันอยู่ร่วมกันนะคะ เวลาล่วงลับไปแล้วก็จะได้มาอยู่ร่วมกันในที่แห่งนี้ ท่านได้กล่าวไว้นะคะ ก็เลยสร้างสุสานหลวงแห่งนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะก็จะเป็นสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีนะคะ ก็เจ้าขุนจอมมารดาสำลีนะคะ ก็จะมีเครือต่างๆ แบ่งแยกออกมานะคะ ก็จะอยู่ในตรงนี้ แล้วก็ที่หนุนรู้มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ 5 ท่านมีพระมเหสีถึง 153 พระองค์นะคะ ก็ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บอัฐิของพระมเหสีของท่านนะคะ รวมถึงบุตรของท่านด้วยนะคะ บุตรของท่านก็เยอะเหมือนกันนะคะ ก็มีถึง 97 พระองค์เช่นเดียวกันนะคะ ก็อัฐิก็จะอยู่ แถบนี้เหมือนกันค่ะ ก็สถานที่แห่งนี้นะคะก็ จะเป็น แบบธรรมชาตินิดหนึ่ง รู้สึก เป็นสุสานหลวงที่แบบ อยากเข้าถึงมากนะคะ เพราะว่าดูไม่น่ากลัวเลย ถ้าใครว่างนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ที่วัดแห่งนี้นะคะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ ที่จะได้มากราบไหว้สักการะ แล้วก็มีพื้นที่ถ่ายรูปสวยๆ มากมายเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สมเด็จพระสังฆราชได้ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูอุโบสถกันนะคะ ตอนนี้เราเข้าได้แล้ว สวยงามมากๆนะคะ เหมือนอยู่ในวังเลย ได้อยู่ภายหน้าพระอุโบสถนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเข้าได้แล้ว แต่ว่า ยังทำพิธีไม่เสร็จนะคะ ก็ต้องรอต่อไป ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะคะ ข้างในนะคะก็สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมของไทยผสมระหว่างสถาปัตยกรรมชาติตะวันตกนะคะ เพราะว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านทรงได้นำวัฒนธรรมหรือสถาปัตยกรรมต่างๆของชาติตะวันตกเข้ามาในไทยมากขึ้นค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราได้เข้าอุโบสถได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะว่าสวยงามแค่ไหน ตอนนี้นะคะเราได้อยู่ในอุโบสถของวัดราชบพิธแล้วนะคะ ก็ด้านในนะคะก็จะเป็นสถาปัตยกรรมของชาติตะวันตกนะคะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นสถาปัตยกรรมของชาติไทย ก็ผสมผสานเข้ากันอย่างลงตัวนะคะ วัดอื่นนะคะ ในโบสถ์ก็จะเป็นแบบลายไทย วัฒนธรรมไทยรามเกียรติ์อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนวัดนี้นะคะ วัดของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็จะเป็นของชาติตะวันตกนะคะ เพราะว่าท่านได้ชื่นชอบ มากนะคะ ท่านนะคะได้ทรงไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ได้นำวัฒนธรรมหรือ รูปแบบต่างๆของต่างประเทศนะคะนำมา ประยุกต์ใช้หรือว่านำมาทำนุบำรุงใช้ในประเทศไทย แล้วก็ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ วันนี้นะคะขนุนได้พามาเยี่ยมชมวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามนะคะ เป็นวัดอารามหลวงของรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้พาไปเยี่ยมชมสุสานหลวงอีกด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย